ครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ Channel จันเดียนะครับ พบกับผมครูเดีย วันนี้ก็ได้พัสดุมาเพิ่มเติมนะครับ อีกแล้วนะครับ เป็นศูนย์เล็งนะครับ หลังจากที่ผมได้รีวิวตัว Red Dot ตัวนี้ไปแล้วนะครับ สิ่งที่ผมจะเปลี่ยนก็คือเจ้าตัว ศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับ ตัวนี้ผมปล่อยมือสองนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ เป็นศูนย์เล็ง Two Glow Fiber Optic นะครับ ผมเคยรีวิวไปแล้วแหละนะครับ ศูนย์หน้าเป็นจุดสีส้มข้างในเป็นแท่งทริเทียมนะครับ เป็นแท่ง fiber optic ผสมทริเทียมนะครับ เวลาเราเล็งตอนกลางคืนนะครับ เห็นเป็นจุดสีเขียว สาม จุด นะครับ ตัวท็อปเลยนะครับ ตัวนี้ของตัว Two Glow ถ้าท่านไปหามือหนึ่งเนี่ยจะอยู่ประมาณ หกเจ็ด พันนะครับ กลางวันสะท้อนแสง fiber optic กลางคืนเป็นทริเทียมนะครับ เรืองแสงตอนกลางคืน นะครับ ศูนย์หน้าเวลาเล็งยิงเป้าหรือเล็งต่อสู้เนี่ยโอเคเลยนะครับ ตัวนี้ก็เสียดายอยู่นะครับ ถ้ามันสามารถที่จะวาง dot ได้เลยเนี่ย ก็คงจะเก็บตัวนี้ไว้นะครับ แต่ส่วนตัวนะผมอยากให้เป็นเป็นตัว ศูนย์ยกสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลาเราติด dot ไปแล้วนะครับ ขออนุญาต เวลาเราติด dot ไปแล้ว เจ้าตัวท้าย dot ตัวเนี้ยนะครับ มันจะนูนขึ้นมานะครับ สิ่งที่อยากจะให้ เห็นไหมครับ เราไม่สามารถจับศูนย์หลังได้นะครับ เห็นไหมครับ ศูนย์หลังมันจะต่ำกว่าเจ้าตัวฐาน dot นะครับต่อให้เราปาดสไลด์แล้วมันก็ยังคงสูงอยู่นะครับ ก็ยังคงสูงอยู่ ผมก็เลยไปหาตัวนี้มานะครับ ได้เป็นตัว Night Fision นะครับ ศูนย์หลังทึบ นะครับ เผื่อว่าเวลาเราเราเอาไป ยิงปั้น X นะครับ ขออนุญาตแกะนะครับ อันนี้ได้มาจากร้านมีกันนะครับ ที่เขาตอบผมดึกๆนะครับ นี่นะครับ เป็นศูนย์หลังทึบนะครับ ศูนย์ทรงยกสูงนะครับ จะสังเกตว่าเขาเขียนไว้สำหรับ Glock สิบเจ็ด สิบเก้า สามสิบสี่ เอ็ม โอ เอส นะครับของ Night Fision นะครับ คะแนนก็ไม่สูงมากครับ พอๆกันแหละครับกับตัว Two Glow นะครับ เวลาจับภาพเล็งก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้น็อตมันนูนนิดนึงนะ เดี๋ยวตอนที่เอาไป setup แล้ว มันก็จะ ลงไปพอดีนะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะใส่แทนตัวนี้เข้าไปเลยนะครับ ใส่แทนตัว Two Glow Fiber Optic เข้าไป นะครับ จะสังเกตว่ามันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ มันจะไม่ยาวเหมือนตัวนี้ ตัวนี้มันจะยืดออกมา ตัวนี้มันยืดออกมาไม่ใช่อะไรนะครับ เอาไว้เพื่อเกาะกับเข็มขัดนะครับ กรณีที่เราอยากจะขึ้นลำโดยใช้หัวเข็มขัด หรือใช้เข็มขัดแข็งๆ หรือเอาไปเกาะกับโต๊ะกับอะไรนะครับ อันนี้คือข้อดีของ ของตัวที่มันยื่นออกมาแบบนี้นะครับ แต่เมื่อเราจะติด dot นะครับอ่ามันก็จะสั้นลงครับ เราก็ใช้ตัว dot แทนนะครับในการขึ้นลำ นะครับผม เมื่อเอาไปติดกับ ตัว dot แล้วนะครับ มันก็จะโผล่ขึ้นมานิดนึงเห็นไหมครับ อ่า นี่คือ perfect เลยนะครับ อ่า perfect เลย อ่า โอเคนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมจะเปลี่ยนนะครับ มีแท่งสีเขียวให้ด้วยนะ มีแท่งสีเขียวกับแท่งสีแดงนะครับ กรณีถ้าเราใช้เป็น ศูนย์หน้าสีสีแดงสีส้มแบบนี้นะครับ ถ้าเราเอาไปเล็งเทียบกันนะครับ อาจจะเกิดการสับสนได้ นะครับ อาจจะเกิดเกิดการสับสนระหว่าง ศูนย์หน้ากับ red dot นะครับ มันลงสีกัน ครับ อาจจะเปลี่ยนปรับประยุกต์เป็นสีเขียวแบบนี้ก็ได้นะครับ เขาแถมมาให้ใน ในกล่อง Night Fision อยู่แล้วนะครับผมนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อไปเมื่อติดเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะมารีวิวให้ทุกท่านดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอเอาสไลด์ไปดำเนินการให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ให้ช่างติด ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะไม่ได้ใช้ปืนอยู่อีก น่าจะหลายวันนะครับ จนกว่า จะสำเร็จภารกิจนะครับ ผมตอนนี้ก็ ประชาสัมพันธ์ไปยังคุณโจรนะครับต่างๆว่าถ้าคิดจะปล้นก็อย่าเพิ่งมาปล้นช่วงนี้นะครับ ผม <laughs> ไม่มีปืนป้องกันตัวนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับ อดทนต่อความเจ็บใจ ยกมือไหว้ให้ไวกว่าชักปืนสำหรับวันนี้ Channel จันเดียวขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ